ทุกครั้งเลย get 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 string ชื่อ method แล้วมันก็มีความบังเอิญอยู่ 2 แบบที่มันจะทำให้แอปเราพังนะครับ แบบที่ 1 คือเราไปพิมพ์อันนี้ผิด ครั้งเดียวก็พังละนะครับ จบไปละนะแล้ว มันไม่แน่นอนไง คือเราพิมพ์ผิดเราก็บางทีแต่ละหน้าไม่เหมือนกันหน้าไหนพังวะนะฮะอันที่ 2 ไอคนที่สร้าง back end ด้วย ASP.NET ใน JSON ที่บอกว่าเป็น PHP เป็น Node.js อะไรเนี่ย บางทีอยู่มันทะลึ่งไปพิมพ์อันนี้ผิดซะหน่อยตอน return ตอนเนี้ย เนี่ยไปผิดตอนเนี้ย แอปผมก็พังอีก แล้วแต่บางทีมันไม่ได้ตั้งใจพิมพ์ผิด มันตั้งใจเปลี่ยน มันบอกมันเปลี่ยน ผมมีอยู่10หน้า ผมแก้10หน้าเลย ผมก็ต้องนั่งหาว่าไอ้ตัวเนี้ยผมไปพิมพ์ไว้ที่ไหนบ้างนึกออกไหมครับ อ่ะ มันก็เข้าสู่เรื่องสุดท้าย เรื่องสุดท้ายนะครับ ให้เปิดไฟล์ Gradle Project ขึ้นมาก่อน มันจะมี library ตัวหนึ่งที่เราไม่เคย import มาก่อนในชีวิตนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ มันชื่อ Gson Google Sun นี่แหละนะฮะ Gson 2.82 นะครับ เราเอาเข้ามานะครับ เราเอาเข้ามาของทุกคนเป็น compile ใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็น implement นะครับ ของทุกคนเป็น compile ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเป็นเวอร์ชัน2นะครับ ผมเป็น implement นะครับ ดึง Gson เข้ามานะฮะ แล้วในโครงสร้างของโปรเจกต์เราเนี่ย ผมมีแพ็กเกจหนึ่งที่ชื่อว่า models เกิดขึ้น ไปดูครับ มันอยู่ใกล้เคียงกับ helper เนี่ยครับ มันจะมีไฟล์ชื่อ my model ขึ้นมานะครับ my model ดับเบิลคลิกไปที่ my model ครับ อย่างนี้ไหมฮะ จะสังเกตว่าผมก็จะระบุตัวแปรสำคัญมากเลยนะครับ ตัวแปรใน JSON เนี่ยกับ Gson จะต้องตรงกันเสมอ อีเมลก็ต้องอีเมล password ก็ต้อง password เห็นไหมครับ คราวนี้ในนี้เนี่ยผมยังไม่ได้สร้าง method อยู่หนึ่งอัน ในภาษา Java เวลาเราสร้าง Object Model แบบเนี้ย string email ใช่ไหมครับ เราสามารถมาสร้าง method set email ได้ เห็นไหมครับ get email ก็คืออีเมลออกไปได้นะครับ password ก็ทำได้ ช่วยทำ method ให้ผมหน่อยครับทำเองเลยครับทุกคนครับ method ยังไม่ได้โดนทำนะครับ มี set ต้องมี get มี set ต้องมี get มี set ต้องมี get ทำเลยครับ เดี๋ยว auto complete จะช่วยทำเอง method ครับถ้าใครยังไม่ นึกไม่ออกทำตามผมก็ได้ ผมบอก void นะฮะ public void นะครับ set อะไรครับ set method มัน auto complete เราเองเลยนะครับ ผมรับค่าอะไรมาดีครับ ผมก็รับค่า string method นะครับขึ้นมาหนึ่งอัน ในนี้ผมก็บอกว่า this นะครับ this จุด method this จุด method นี่หมายถึงตัวนี้นะครับ ตัวที่เราประกาศข้างบนนะครับ เท่ากับค่า method ที่ส่งเข้ามาใหม่ เสร็จแล้ว set method นะครับง่ายมากเลยนะครับ ถัดมาผมบอกว่า ให้สร้างมี set อาจารย์บอกมี set ให้มี get ด้วยแล้วกันนะครับ get คือค่า method เป็น string เหมือนกันนะครับ ผมก็คืน string ไปนะครับ แล้วก็บอกว่า get เห็นไหมมัน auto complete เองเลย get method นะครับ สิ่งที่ต้อง return ก็คือ return ตัว method ออกไปนั่นเอง เสร็จแล้วหมดครบนะครับ ครบ 3 ตัว ถ้าเรามี int มี boolean เราก็ใช้ตามนี้ครับ ประกาศตัวแปรเป็น int เป็น boolean แล้วก็เซตออกไปครับ ใครได้ยกมือครับ set get ครับที่ 1 มาพี่โอมา พี่จะสั่งก็ได้ละนะเหลือพี่อาร์มนิดเดียวนะครับ นี่คือไฟล์ my model นะครับ ไปคลิกขวาแล้วก็ new file ปกติไม่มีอะไรนะครับ ได้แล้วนะครับอ่ะมาดูวิธีใช้ครับ เมื่อตะกี้เนี่ยเราโชว์ตรงนี้เสร็จไปแล้วนะฮะผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยคอมเมนต์แบบนี้ไว้ก่อน เอาดาวไปครอบมันนะครับ ผมจะโชว์แบบใหม่นะฮะผมไม่โชว์แบบนี้ละ นะเอาไปครอบไว้ก่อนนะครับ ผมครอบไปละ นะ จริงๆแล้วมันน่าจะต้องครอบทั้ง try เอาใหม่นะครับ ผมขอครอบทั้ง try catch เลยนะครับ ผมไปที่หน้า try ลงมาหนึ่งบรรทัด ผมครอบ ปิดที่ catch ผมก็ครอบนะครับ ปิด try catch ก้อนนั้นไปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรโชว์แล้วนะครับ ดูให้ดีนะครับ ถัดจากนี้ไปเป็นเรื่องที่ง่ายแล้ว แล้วก็ simple ที่สุดแล้วนะครับ ผมประกาศว่า my model นะครับ my model เท่ากับ ตัวแปรผมชื่อ model นะครับ model นะครับ my model เท่ากับ model เออผมลืมไปอันหนึ่งจะใช้งาน JSON ได้นั้น เราจะต้องประกาศ JSON แบบนี้ก่อนครับ JSON enter ผมประกาศตัวแปร JSON ตัวเล็กนะครับ JSON ตัวเล็ก เท่ากับ new JSON นะครับ new JSON จบแค่นี้ครับ new JSON จบนะครับ JSON JSON ตัวเล็กเท่ากับ new JSON นะครับ เรียกมันขึ้นมาก่อน เรียก JSON ขึ้นมาก่อนนะครับ บรรทัดถัดมานะครับ ผมประกาศตัวแปรชื่อโมเดลเป็นประเภท my model ที่ผมสร้างเมื่อกี้นะครับ my model นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็บอกว่าเอา JSON นะครับ JSON นะครับ จุดนะครับเพียบเลยนะขึ้นมาเพียบเลยนะฮะให้กดที่ from JSON ตัวแรกครับ from JSON นะครับ from JSON From JSON นะครับ ข้างในมันต้องการพารามิเตอร์อะไรให้กด Ctrl P นะครับ โอ้โห เพียบเลยนะฮะ เพียบเลยนะฮะ ผมโฟกัสแค่ตัวแรกก็พอครับ ตัวแรกนะครับ มันบอกว่าต้องการ string ที่เป็น JSON นะครับ ตัวที่ 2 มันต้องการ class my model ที่มารับมานะครับ ผมก็บอกว่าข้อมูล JSON ผมมีอยู่แล้ว ผมโยนเข้าไปเลย JSON นะครับ โยน JSON เข้าไปเลย แต่มันจะพัง เพราะมันต้องการ string ถูกไหมครับ เราก็ dot to string ครับ ให้มันกลายเป็น string อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลายเป็น string อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พารามตัวที่ 2 ครับ มันต้องการโมเดลมารับที่ชื่อ my model นะครับ ผมก็เอา my model dot class นะครับ มารับเท่านั้นเอง จบครับ เสร็จแล้วนะฮะ ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในก้อนที่ชื่อโมเดลเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในก้อนที่ชื่อโมเดลเรียบร้อยแล้ว นะวิธีใช้จะต้องตกตะลึงแน่นอน เพราะมันง่ายมาก ดูนะครับ ผมบอกว่า mText view ข้างบนเนี่ย ผมไปลอกมาก็ได้อะจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะครับ ผมไปลอกมาเลย อันเดิมเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ ผมก็ลบ json จุด get string ออกให้หมดเลย ผมเอาแค่นี้ครับ model จุด get method นะครับ เอาแค่นี้เลยนะครับ model นะครับ จุด get email นะครับ แล้วก็ model จุด get password นะครับแค่นี้เลยนะครับ มี dot ให้ใช้เลยนะครับ ใครได้ขนาดนี้ก็รันเลยครับ Java 9 มาแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ Build 11 is now available. You have Java 9 ไม่ download it, install update. อ่ะนี่ครับ ลองกดเลยครับ ผลลัพธ์ได้เหมือนเดิมไหมครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วข้อดีกว่าของการทำแบบนี้ก็คืออะไรครับ ข้อดีกว่าของการทำแบบนี้ก็คือ เมื่อเวลาที่เรากลัวพลาดเองเนี่ยครับไอ้ที่เมื่อกี้เราพิมพ์เองใช่ไหมครับ password email มันจะไม่พลาดแล้วนะครับ มันก็จะไม่พลาดแล้ว แล้วถัดมาก็คือเวลาที่หลังบ้านเนี่ยเขาแก้เนี่ยหนึ่งครั้งนะครับเขาแก้ชื่อตัวแปรแล้วแก้ที่เดียวเปลี่ยนหมดเลย โอเคไหมครับเราแก้ที่เดียวเปลี่ยนหมดเลย ดีไหมฮะนี่น่าจะดีกว่านะครับ ก็จะสบายขึ้นนะครับหมดแล้วนะฮะวันนี้ Async Task นะครับเอาไปใช้งานกับวิชา PHP ได้แน่นอนนะครับ เอาไปรับค่าส่งค่าไปเก็บใน Database MySQL ของบริษัทนะครับ ถ่ายโค้ดปุ๊บทำอะไรไปตัดค่าอะไรสักอย่างนะครับ insert update delete ใน MySQL ต่อได้นะครับ เอามา display ได้อะไร รอบหน้านะครับก็จะเป็นรอบของ Database นะครับ Local Database SQLite นะครับ แล้วก็รอบของ Google Map นะครับ เป็นรอบหน้าของเรานะครับ วันพุธที่จะถึงนี้นะครับ รอบวันนี้นะครับเราเรียนไปด้วยกัน 3 เรื่องนะครับ คือ Glide นะครับ Glide Library นะครับ เราเรียนเรื่อง Get Post นะครับ Async Task นะครับ JSON Parser นะครับ Gson นะครับ แล้วก็เรื่องของ Notification ไป 3 เรื่องด้วยกันนะครับ ใครเขียน ASP.NET ก็ไปลองต่อได้นะครับ เขียนให้มัน export ออกมาเป็น JSON นะครับ ก็จะทำได้นะครับ ของ ASP นี่มันเวลาจะปริ้นมัน dot อะไรครับ PHP มัน echo ใช่ไหมครับ ASP มันยังไงครับ dot print line ครับ
ไว้
dot write อ๋อ ASP ใช้ dot write โอเค write JSON
ตรงนี้มันขึ้นแดงอยู่
เดี๋ยวผมดูให้ครับพี่
ต้องประกาศตัวแปรแล้วก็
ฟ้ากำลังร้องโครมครางพอดี
เออ ขอกินนะ
เดี๋ยวติดไม่รู้ให้ครับพี่เจสันครับเป็น
ใส่
เอา my model
ก็นี่คือ
my model
ทาง ไอตอนดึง อยู่ห่างรถไม่ได้พี่ผมมีโฟวินพี่ก็เดิน อยู่ห่างคือผมนี่คือแบบรถลงไปเลยอ่ะ
มันล้อขึ้นลงแบบครึ่งล้ออีก
อะไร
เนี่ยครึ่งล้อเลย
ล้มไปเลยพี่พูดเลย
เหมือนตอนแรกเราพิมพ์เองแล้วมันไม่ import นะ
บอกให้
ต้อง enter เปี้ย
เอา มันไม่เอารถนั้นไปเหรอ
เลย import ใช่ครับ
เอาไปขึ้นไม่ได้ล้มคือรถขึ้นไม่ได้
พี่อยากทบทวนเสร็จเลยครับ
รถขึ้นไม่ได้เลยรถใหญ่ขึ้นไม่ได้ไปไม่ได้
เพราะ ว่าจอดอยู่
ตายห่าเลยแหละ
ตาย
ครับ
จอดเลย
หนีน้ำกันตามอัธยาศัยนะครับ ถ้าไม่ท่วมก็โชคดี